สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอยู่ผม BossPC เช่นเคยครับผมทักทายทุกคนด้วยวันนี้วันหยุดวันนี้เวียนเทียนปะอ่าพรุ่งนี้เวียนเทียนนะครับก็อย่าลืมหาเมียหาผัวไปเวียนเทียนด้วยแล้วกันเนาะอ่ะโอเคทักทายทุกคนด้วยสวัสดีวันหยุดด้วยนะครับอาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนแต่ BossPC ไม่หยุดนะครับทำงานตามปกติทุกอย่างนะครับผม สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ ไอ สาม เอ้ยไม่ใช่เครื่องนี้เป็น ไอ ห้า ครับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก จิก การ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก จาก iGame ครับ สอง พัดลมสวยๆ อย่างนี้ สีขาว Power Supply หกร้อย วัตต์ตามนี้เลยเนาะแล้วก็เคสเป็นของ Galax Revolution ครับ พัดลมหน้า สาม ตัวแบบนี้สวยๆ ขาวๆ เนียนๆ ละอออย่างนี้ครับ พัดลมหลัง หนึ่ง ตัวนะครับ ทาง flow พัดลมดีมาก ฝาข้างเป็นกระจก สกรีนโลโก้ Galax ตรงนี้ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่เป็นติ๊กเกอร์นะครับ เอาไม่ออกแน่นอนนะครับผม ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี อนาคตอัปเกรดได้ ดูแลหลังการขายจาก BossPC เสียเปลี่ยนส่วนไม่ต้องรอเคลมเป็นเดือนๆ แอดมินตอบแชทสองโมงเช้าถึงตีสามส่งไปเกิดความเสียหายเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับผม มาอยู่กันที่เกม PlayerUnknown's Battlegrounds หรือว่า พับ จี นั่นเอง ปรับสุดทั้งหมดที่ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ ตามนี้ครับ Ultra คือสุดทุกอย่างนะครับที่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยสิบห้า เฟรมครับตอนนี้ ร้อยกว่าเฟรมมีให้ดู ร้อยกว่าเฟรมมีให้ดูมันแล้วแต่เหลี่ยมเกมด้วยนะครับ อันนี้คือสูตรทุกอย่างครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันครับ เฟรมลง frame rate ก็พิจารณากันดูแล้วกันว่าพึงพอใจไหม แต่สำหรับผมผมก็มองว่าเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเราลองปรับต่ำดู ปรับต่ำที่ภาพภาพ Full เอช ดี ครับ ขึ้นมาเป็นร้อยราวๆร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ เฟรมนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับ PlayerUnknown's Battlegrounds หรือว่า พับ จี ไป เราไปดูเกมอื่นกันต่อดีกว่า เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ รถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยครับ แข่งกันมีทั้งออฟโรดแรลลี่ รถเต่ายังมีเลยเนี่ย รถเต่า คันนี้รถเต่านะครับ เต่าสมชื่อจริงๆ ไม่ใช่เต่าสมชายครับ อันนี้มันเต่าสมชื่อ พาม ดู setting กันดีกว่าไปดู setting เกมนี้ดีกว่าว่าเราเซตอะไรยังไงบ้างนะครับ ปรับเป็น custom นะครับ ทุกอย่างสุดหมดอยู่ที่ ultra คะกับ extreme เนี่ย สังเกตดูว่าลูกศรมันมีให้ฝั่งเดียว นึกออกปะถ้าไม่สุดมันจะมีสองฝั่ง แต่ถ้าสุดแล้วมันจะเป็นฝั่งเดียว อ่ะ นี่คือสุดทั้งหมด โอเคไหมฮะ อันนี้ Forza Horizon ครับ ภาพอย่างสวยนะฮะ ดูดิครับ โอ้โห เก้าสิบกว่าเฟรมครับคุณผู้ชม ปรับสุดทุกอย่าง Forza Horizon สี่ แรมกินเก้าจิกนะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซี พี ยู ใช้ไป สี่สิบห้า เปอร์ อุณหภูมิการ์ดจอ ห้าสิบห้า เปอร์ อุณหภูมิ ซี พี ยู เท่าๆกันทั้งสองอย่างนะ balance แน่นอนครับ สเปคนี้ ปรับสุดทุกอย่างนะ Extreme กับ Ultra ที่ Full เอช ดี นะจ๊ะน้องๆ หนูๆเฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ประมาณนี้ Forza Horizon เดี๋ยวหัวร้อน เดี๋ยวคอมจะแตก Call of Duty Warzone ครับ เดี๋ยวให้ดู setting กันก่อนนะครับ ว่าเราเซตอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับผม Display ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ที่ Full เอช ดี เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรง Quality ตรงนี้นะครับ Texture สุดนะครับ Texture Resolution ปรับ High High คือสุดแล้วนะ Texture Filter เป็น High ครับ Particle เป็น High อ่ารอยกระสุนครับ เปิดใช้งานไว้ จะปิดก็ได้นะ จริงๆ ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะ แล้วแต่นะครับผม ดี แอล เอส เอส อ่ะ Ultra Performance แม่งเลย ผมไม่รู้หรอกว่าอะไรมันคืออะไร แต่ถ้า Disable ไว้เดี๋ยวโดนกังขาย บางอย่างแม่งปิดไว้ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ยอมเปิดในไลฟ์ให้ดู Motion Blur อ่ะลองเปิดดู ลองเปิดพวกอะไรเบอร์เบอร์ดูดิ มันเป็นยังไงวะ อันนี้ปรับเป็น Ultra นะ Shadow Map นะครับผม เนี่ย Motion Blur มันจะเป็นประมาณนี้ ดูดิ ตอนถือปืนน่ะเห็นไหมมันจะเบอร์เบอร์ที่ผมไม่ชอบเปิดอะแต่ผมจำเป็นต้องเปิดให้ดูไง มันจะได้ไม่มีข้อกังขาว่าผมแบบปิดใช้งานบางส่วนไว้อะไรเงี้ยครับ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าเฟรมครับตอนนี้คุณผู้ชมครับ แรมกินไป สิบสาม จิกครับ การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ที่ เก้าสิบ ปลายๆครับ ซี พี ยู ใช้งานอยู่ที่ สามสิบสี่สิบ เปอร์แค่นั้นครับ ตามนี้เนาะ frame rate ที่ทำได้ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเฟรม ปรับสุดทุกอย่างที่ Full เอช ดี นะ พวกเทคจง texture คือสุดทุกอย่างนะครับ เป็น High Quality ทั้งหมดเฮ้ยทำไมมันแข็งจังวะปาล์มอยู่บนฮอครับ หนึ่งร้อยสิบ กว่าเฟรมฮะแม่พี่น้องครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเฟรมครับตอนนี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องน้องๆเนี่ย motion blur คุณสังเกตนะตรงล้อตรงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือผลของการเปิด motion blur นะครับเฮ้ยมันมี เอ ที วี ด้วยวะลองดูดิลองดูดิแบบไต่อยู่ริมหน้าผาอะไรเงี้ยครับ motion blur มันก็แบบสมจริงอ่ะมันก็สมจริงขึ้นอะไรเงี้ยครับ เหินตรงนี้ ป๊าบ ขึ้นหลังคาบ้าน โอ้โห อย่างสุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วกูก็โดนยิงฮะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ กูหนีเข้าบ้านทันไหมฮะ โอ้โห ทันอยู่ครับ มันเห็นคนว่ะเมื่อกี้ แต่ไกลอยู่ กระสุนเรามี ร้อยยี่สิบนัดครับ บอกเลยว่ายิง ยิงขึ้นฟ้าทะลุเข้าหัวหมด กูทำอะไรวะเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ ตายแบบโง่ๆฮะ อ่ะ Call of Duty Warzone ก็ประมาณนี้ <laughs> งงยิ้มอะไรกัน ไอ้เหี้ยแม่งยิงอย่างโง่เลยกู เอาไป FiveM เกมที่ทุกคนรอคอยนะครับ อ่ะ มาดู setting ครับ เกมนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ Texture Quality Shader Shadow เป็น Very High ทั้งหมด Reflection High Very High นะครับ สุดทั้งสุดทุกอย่าง ในเกมนี้นะครับ ที่ Full เอช ดี ตามนี้ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าเฟรมครับ บอกเลยว่ามัวบ้านงานนะครับ มัวบ้านงานนะครับ น้องๆ เนี่ย เนี่ย ซัดหน้าไป ซัดหน้าไป ตายครับ เตะไป ปั๊มยาทำไม ปั๊มยาทำไม เตะไป ทืบซ้ำ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าเฟรมครับ แรมกิน สิบ จิกนะครับ การ์ดจอใช้งานเต็มที่ครับ ที่ เก้าสิบ ปลายๆนะครับผม ซี พี ยู ใช้งานอยู่ที่ สามสิบ กว่าเปอร์ครับ สำหรับ อ่า FiveM นะครับ คือเอาแม่งเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วแหละ แต่มันก็จำเป็นที่จะต้องมา test ให้ดูไงครับ อ่า มันอีโมผมว่ะ รู้เรื่องเบื้องแตก หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ประมาณนี้ FiveM เอาว่าร้อยกว่าเฟรมบวกๆแน่นอน ต่อให้ไปแบบเล่นแบบ roleplay ขับรถขับอะไร ผมก็มองว่าน่าจะไม่หลุดประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ เฟรม ร้อยเฟรมบวกๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่จังหวะด้วยนะครับ ต้องบอกงี้แล้วกันว่ามันแล้วแต่จังหวะด้วยครับ มา มีใครจะหนึ่งหนึ่งปะมีใครจะหนึ่งหนึ่งไหมต่อหมัดเลยเนี่ย เนี่ย หมัดเปล่าอ่ะ ซัดได้หมดอ่ะ อ่ะ FiveM ประมาณนี้ เล่นได้แน่นอน ไปจบที่ Valorant ครับ Valorant นะครับ มาดู Valorant กันว่าเราเซตอะไรยังไงนะครับ Graphic Quality ปรับเป็น High ทั้งหมด ภาพ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ยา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  ปืนกูตึงให้เกียรติปืนกูด้วย อ่ะ สามร้อยกว่าเฟรมครับ โดยประมาณนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ อันนี้คือปรับสุดทุกอย่างนะครับผม แรมกิน เจ็ดจุดสี่ ซี พี ยู กิน สามสิบ เปอร์ การ์ดจอกินแค่ เจ็ดสิบ เปอร์ครับ หกสิบเจ็ดสิบ เปอร์ แค่นั้นเอง อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับโอเคฮะ เนี่ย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 การควงมีดอ่ะ การยึกมีดอ่ะ อ่ะ จบอ่ะโอเควันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะแล้วก็จบการถ่ายทอดสด test สเปคเครื่อง สามหมื่นสองพัน ไว้แต่เพียงเท่านี้วันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนใครที่สนใจคอมพิวเตอร์จัดสเปคคอมพิวเตอร์ยังไงก็ทักมาในเพจได้เลยยินดีให้บริการจากร้าน BossPC ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ